คนตาย เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยไปร่วมงานศพของใครสักคน ก็จะได้ยินคำนี้จนติดหูเลยใช่ไหมครับ คำพูดคำนี้ครับ คนตาย เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ คำพูดนี้ผมขอบอกเลยนะครับว่าไม่จริงสำหรับบางครอบครัว ที่ยังต้องพึ่งพารายได้จากหัวหน้าครอบครัว ถ้าหากว่า ผู้หารายได้ ต้องจากไปก่อนวัยอันควร เขาไม่ได้ไปแต่ตัวแน่นอนครับ เขาได้นำพารายได้ทั้งหมดทั้งมวลติดตัวเขาไปด้วย และรายได้ของเขาอาจจะ เป็นความสุข ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เป็นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชรา เป็นค่าศึกษาลูกจนจบมหาวิทยาลัย ดังนั้นครับ คนตาย เอารายได้ติดตัวเขาไปด้วย และมีสิ่งหนึ่งครับ ที่จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ ผู้ที่จากไปทิ้งรายได้ไว้ให้กับครอบครัวได้ นั่นก็คือ เครื่องมือที่ชื่อว่าประกันชีวิต อย่าให้ถึงงาน สีดำของตัวเองหรือว่างานสีดำของคนใกล้ตัวนะครับ เพราะถ้าถึงวันนั้นแล้วก็จะสายเกินไป ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปในวันนี้ครับ ได้เตรียมตัวไว้ก่อน การเตรียมตัวไว้อย่างดีย่อมดีกว่า ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลย การเตรียมตัวแม้ว่าจะเล็กน้อย ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยที่ทิ้งไว้ให้กับคนที่คุณรักครับ ความอยู่ดีมีสุขของทุกคนขึ้นอยู่กับ คุณ หรือว่าถ้าจะพูดให้ชัดขึ้นก็คือ ทุกคนเขามีสุข ทุกคนเขาอยู่ได้ ก็เพราะรายได้ของคุณที่คุณเตรียมไว้ให้เขาหลังจากที่ คุณได้จากไปแล้วครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดหัวใจกันให้ด้วยนะครับ ฝากติดตาม คิดไม่ออกบอกพี่ใหญ่ได้เลยนะครับ